สวัสดีค่ะ วันนี้จัดส่งสองใบนะคะ ใบนี้เป็นฟักไข่ห่านนะคะ เจ็ดสิบสองฟอง เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น หน้าทึบให้นะคะ พอดีลูกน้องทำผิดมา อัตโนมัติทั้งระบบนะคะ ใบนี้เป็นของ คุณชาลี จะส่งจังหวัดกทม ใบนี้เป็นของคุณชัยยัน จัดส่งสุราษฎร์ธานีนะคะ อันนี้ฟักไข่ไก่หนึ่งสี่เจ็ดฟองนะคะ อัตโนมัติทั้งระบบเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นนกกระทาใบนี้ได้สามร้อยสามสิบฟอง ไข่เป็ดได้เก้าสิบฟองนะคะ ใบนี้ถ้าเป็นไข่ไก่ได้สองร้อยหกสิบสี่ฟอง นกกระทาได้หกร้อยหกสิบฟอง จะส่งวันนี้ค่ะ